ไฟไม่ติดมาหลายเดือนแล้วค่ะ แต่ไม่ว่างเปลี่ยนสักทีวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมาเปลี่ยนหลอดไฟกันค่ะ เป็นช่างนี่ซ่อมได้ทุกอย่างยกเว้นของตัวเองจริงๆ ทั้งที่เปลี่ยนหลอดไฟมันก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่เราก็ไม่เปลี่ยนค่ะ เนิ่นนานมาน่าจะเป็นปีหลอดไฟดวงนี้ที่มันไม่ติด ฝุ่นเกาะโคมเต็มเลยค่ะ เราก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่กัน ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวไปใส่ดูกันค่ะ คือมันใส่ไม่ได้อะหลอดไฟที่สั่งมามันใหญ่กว่าโคมทุกคนใส่ไม่ได้จริงๆ แต่ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ มันเปิดติดแหละ แค่ใส่โคมไม่ได้ เดี๋ยวว่างเราค่อยซื้อใหม่มาใส่ ไปต่อกันค่ะ ไม่ได้เสียแค่หลอดเดียวนะคะ ไฟห้องแต่งตัวก็เสียค่ะ มาค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟกันนะคะ เป็นโคมแบบนี้ มันจะมีที่ล็อกอยู่ 3 ฝั่งนะคะ งัดมันออกแล้วก็จะดึงโคมออกมาได้ค่ะ ด้านในเป็นหลอดไฟ LED ซึ่งเราจะแกะเทปพันสายไฟมันออกก่อนนะคะ อันนี้เราต้องปิดไฟก่อนนะทุกคน ไอ้หลอดนี้มันก็ไม่ได้เสียแบบ 100% คือมันติดบ้างไม่ติดบ้าง บางทีมันก็กระพริบก็เลยเปลี่ยนใหม่ซะเลยค่ะ ตัวหลอดไฟอ่ะมันจะใช้น็อตยึดมานะคะ เราก็ต้องขันค่ะ ขันน็อตออกเพื่อที่จะดึงไอ้ตัวหลอดไฟมันออกมา เนี่ยมันออกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนหลอดไฟอันใหม่เป็นแบบเหล็กดูดนะคะ ไม่ต้องขันค่ะ แปะลงไปมันก็ดูดติดกับโคมเลย ปอกสายไฟเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็เสียบเข้าที่ตัวหลอดไฟ เนี่ยนะแค่นี้เราก็จัดเก็บสายไฟแล้วก็ใส่โคมลงไป ปิดล็อกทั้ง3ฝั่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ลองไปเปิดไฟดูกันค่ะ เนี่ยนะสว่างกว่าเดิมเยอะเลย วันนี้ตัวช่วยของเราก็คือไฟสปอตไลท์ไร้สายจากแบรนด์พัมคินตัวนี้นะคะ ไฟดับอะไรมันก็ช่วยได้เยอะ พร้อมกับบันไดคูฟิก สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ